ครับก็สวัสดีครับพบกับ สุขสรรณ์สี่เก้าเก้า หาอยู่ หาได้ก็กินหาไม่ได้ก็กินเหมือนเดิมครับหลังจาก พักฟื้นกับการ เมื่อย ไข้มาเป็นสองอาทิตย์ครับ วันนี้ก็เลยออกมาซ้อมดูหน่อยนะครับ ว่า จะเป็นไง เหนื่อยนะครับ นี่ครับ ก็ ลองกระเป๋าใหม่ด้วยด้วยครับ แล้วก็มีของแถมครับนี่ครับ เห็ดปวกครับเห็ดปวก ดอกสวยๆครับ เห็ดปวกครับ นี่ครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ แล้วก็ จะไปเก็บสองดอกนี้ครับ ครับ ดอกใหญ่อยู่นะครับ อุ้ย จะหล่นลงห้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ สองดอกนะครับ โอ้ ดอกใหญ่อยู่นะครับ นะครับดอกนี้ครับ เดี๋ยว เขาขึ้นก่อน เขามีของแถมอยู่เล็กน้อยครับ รู้สึกว่าจะขายาวอยู่ครับเนี่ย โอ้ยหักซะแล้ว นี่อีกดอกนึงครับ สงสัยว่าเราจะเจอ ของดีเข้าแล้วแล้วครับวันนี้ เห็ดปวกครับเห็ดปวก เก็บดูก่อนนะครับ ครับ ครับเจอของแถมเขาให้นะครับ มาหาหน่อไม้ ได้ของแถมครับ คือเห็ดปวกนะครับ อาจจะทุลักทุเลนะครับเพราะไม่ได้เตรียมพร้อมอุปกรณ์มาครับ ดูครับ ดอกสวยๆเลยครับ ครับ ครับ แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับครับ เห็ดปวกครับ ขออนุญาตหาดูกันต่อไปก่อนนะครับ ว่าจะมากน้อยเท่าไหร่นะครับ ไปครับ เหนื่อยมากครับ ซ้อมร่างกายครับ <laughs> ไปครับ ครับ มาดูครับ หลังจากไปซ้อมเหนื่อยมา เป็นไงกันบ้าง พอได้เหนื่อยนะครับ เห็ดปวกก็ พอได้ก้อยหนึ่งอยู่ครับเนี่ย เห็ดปวกนะครับเห็ดปวก ครับ ดอกก็ สวยๆอยู่ครับ ถือว่า ของแถมที่ฟลุกนะครับ ของแถมที่ฟลุกนะครับ กับการไปซ้อมเหนื่อยวันนี้นะครับ ไอเห็ดปวกพอได้ ตำแก้วอยู่นะครับ พอได้ตำแก้วอยู่ นะครับเห็ดปวกนะครับ โอ้ โคตรเหนื่อยเลยครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ความเหนื่อยของเรานะครับ อ่า เหนื่อยหอบแหกๆเลยครับ นะครับ มาดูว่า บทสรุปของเราจะเป็นยังไงครับ พอได้แกงแค่ไหนครับกับกระเป๋าใหม่ด้วยครับ ตัวใหม่ของผมนะครับ ไปซ้อมไปซ้อมครับไม่ได้ไปเอาเยอะครับเอาพอได้กินพอครับ ถือว่า พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับเนี่ย พอได้ต้ม ไปซ้อมเหนื่อย ลองดูนะครับนี่ครับ ถือว่าพอได้ต้มพอได้แกงอยู่นะครับ การหาอยู่หากินวันนี้นะครับ แต่ความเหนื่อยนี่ ยังแห้งๆอยู่เลยนะครับ <laughs> เออ ก็พอได้ต้มพอได้แกงครับพอได้ ต้มกินกับป่น เห็ดปลวกนะครับ นะครับ เห็ดปลวกนะครับเห็ดปลวก ดูครับ แต่นี่ถ้าขึ้นรอบสองนะครับเนี่ย เห็ดปวกรอบสองนะครับ นะครับ นี่พอได้อยู่ได้กินประมาณนี้ครับไปซ้อมเหนื่อยมาครับ ซ้อมร่างกาย สองอาทิตย์แล้วที่ เป็นไข้นะครับ ก็มาถึงตอนนี้ก็ยังเหนื่อยอยู่เหมือนเดิม โอ้ย ผมจะไม่ฉีดแล้วล่ะครับ <laughs> กับยาวัคซีนไข้หวัดใหญ่ <laughs> ทำร้ายร่างกายเสียเหลือเกินนะครับกับความเหนื่อย ครับ มีแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ